เมื่อวานช่วงเย็นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำทีมแถลงข่าวเรื่องของการจับกุมไม้เถื่อน
ครับ
นี่แหละค่ะ พูดยากอากาศร้อนทุกวันนี้
อ่า
การตัดไม้ทำลายป่า
เออ
นี่
<laughs> มันพันกันไปหมดใช่ไหม
ไงเจอแบบนี้ คือหลายคนเนี่ยเอามาทำเป็นการ์ตูนเลยนะน้องโจว่าตัดไม้ทำลายป่าแล้วก็มาบ่นร้อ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 นและไอ้เจ้าคนที่ร้อนเนี่ยจำนวนหนึ่งก็คือคนที่ก่อเหตุพวกนี้ตัดไม้ทำลายป่าพวกนี้
ใช่ ครับ
ภาวะโลกร้อนเนี่ยเกิดจากกรณีแบบนี้นานมาแล้วแล้วก็ยังคงเกิดอีกนะคะเมื่อวาน 5 โมงเย็นค่ะนำทีมแถลงข่าวโดยพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะพร้อมด้วยนายชลทิศสุรสวดีอธิบดีกรมป่าไม้พลโทธนเกียรติชอบชื่นชมเป็นผบ.ศูนย์รักษาความปลอดภัยกองบัญชาการกองทัพไทยแถลงผลการจับกุมค่ะการจับกุมดำเนินคดีผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นและบุคคลที่บุกรุกทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมการกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการป่าไม้จับผู้ต้องหาได้ 9 คนของกลางค่ะไม้พยูง188 ท่อนและเหลี่ยมไม้ชิงชัน 2,950 ท่อนและเหลี่ยมคือตัดทั้งแบบท่อนตัดทั้งแบบเหลี่ยมนะคะไม้สัก 14 แผ่นรวมทั้งหมด 3,152 ท่อนเหลี่ยมและแผ่นนะแตกต่างกันไปมูลค่ารวม 57 ล้านบาทค่ะเจอเลื่อยโซ่ยนต์นะคะเลื่อยโซ่ยนต์3เครื่องรถยนต์บรรทุก6คันมีปืนด้วยนะคะปืน.357 มม. 1 กระบอกเครื่องกระสุน 20 นัดค่ะ ทางตำรวจแถลงข่าวนะคะบอกว่าสืบเนื่องจากทางเจ้าหน้าที่ปิดล้อมตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเมื่อ 11 เมษายนไปที่บริษัทบางเลนค้าไม้ก่อเกียรติค้าไม้จังหวัดนครปฐมแล้วจับกุมนายก่อเกียรติสิริยะเสถียรนายชำนาญสิริยะเสถียรนางสาวปรียาการผ่านสำแดงแล้วก็พบหนังสือกำกับไม้แปรรูปนกป. 7 ฉบับค่ะตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบหนังสือกำกับไม้แปรรูปดังกล่าวพบว่า3ฉบับเป็นเอกสารที่ไม่ถูกต้องในเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่เชื่อว่ามีการกระทำความผิดในลักษณะเป็นขบวนการลักลอบค้าไม้ข้ามชาติมีการกระทำความผิดในหลายพื้นที่ลักษณะเป็นเครือข่ายถือว่าเป็นผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นค่ะ นอกจากเป้าหมายจุดนี้นะคะเจ้าหน้าที่ยังไปปิดล้อมตรวจค้นอีกหลายจุดในวันที่ 12 เมษายนตรวจค้นโกดังรับฝากรถที่สมุทรปราการค่ะเจอของกลางไม้พยูง 93 ท่อนจับกุมพระสงฆ์นะคะจับกุมพระทิตยาโนหรือนายโสพลขุนโพกับพวกรวม 5 คน 14 เมษายนตรวจค้นบ้านเลขที่ 1 จันทบุรีนะคะพบไม้พยูง 16 ท่อนและเหลี่ยมจับกุมนางดวงหงบิน 16 เมษายนเข้าตรวจค้นโรงงานแปรรูปไม้บริษัทศรีวิชาญค้าไม้ปทุมธานีก็พบไม้ทุเรียนจำนวนหนึ่งค่ะ รองผบ.ตร.พลตำรวจเอกศรีวราบอกว่าวันนี้ได้เชิญตัวนายฉัตรชัยคงสมทองเจ้าของเจริญดีไพศาลค้าไม้และนางสาวผกามาศจันประโคนเจ้าของทรัพย์รุ่งเรืองค้าไม้มาสอบสวน ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าเอกสารนกป.ที่ตรวจพบจากบริษัทบางเลนค้าไม้นั้นเป็นเอกสารปลอมค่ะในส่วนของเจริญดีไพศาลลายมือชื่อไม่ตรงกับลายมือของนายฉัตรชัย ในส่วนของนางสาวผกามาศนั้นที่อยู่เดียวกันแต่คนละบริษัทอีกทั้งชื่อผู้รับอนุญาตคือนายเข็มพรขอจงดีทางนางสาวผกามาศก็ไม่ได้รู้จักเพียงแต่มีนามสกุลที่ตรงกับแม่ของนางสาวผกามาศนะคะในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ได้ดำเนินการสอบสวนต่อไปค่ะว่ามีใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการปลอมแปลงเอกสารราชการดังกล่าวหรือว่ามีผู้มีอิทธิพลใดมีส่วนเกี่ยวข้องต้องดำเนินคดีต่อไปนะคะนี่ก็เป็นการแถลงล่าสุดเมื่อวานนี้เรื่องของการจับกลุ่มไม้เถื่อนมูลค่า57ล้านกว่าบาททีเดียวของกลางอีกจำนวนมากค่ะ